สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับทองดูทูบนะคะ เปลี่ยนชีวิตของเรา วันนี้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดของเรานะคะ มาในหัวข้อ หากดึงดูดสิ่งนี้ให้เห็นกับตาได้ ก็เนรมิตเงินตาและความปรารถนาให้เห็นกับตาเราได้ วันนี้นะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด คือคิดให้น้อยสนุกให้มาก วันนี้เรามาเริ่มดึงดูดเงินตาภายนอกกันด้วยการใช้ mindset ด้านดีนะคะ วันนี้เริ่มต้นนะคะ หากดึงดูดสิ่งนี้ให้เห็นกับตาได้ก็จะเนรมิตเงินตาและความสามารถให้เห็นกับตาได้ กลับมาแล้วนะคะกับเกมกฎแห่งแรงดึงดูด เกมที่จะช่วยคุณพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของจักรวาลและทดสอบอำนาจในการเสกสร้างเนรมิตภายในตัวคุณ ทั้งยังเป็นการฝึกใช้กฎแห่งแรงดึงดูดให้คล่อง พร้อมกับยืนยันความเชื่อให้กับตัวของคุณเองว่าคุณทรง ซึ่งอำนาจและศักยภาพมากพอที่จะดึงดูดทุกสิ่งอย่างที่คุณปรารถนาต้องการรวมไปถึงเงินตาและความร่ำรวยทั้งหลายได้อย่างง่ายดาย เกมที่เราจะไปเล่นในวันนี้ ไม่มีอะไรซับซ้อน ยุ่งยากเลยนะคะ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆนะคะ ข้อสำคัญของการเล่นเกมกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ คืออย่าไปคิดว่ามันเป็นเทคนิค การใช้กฎแรงดึงดูดที่จะต้องเครียด ต้องจริงจัง เราก็บอกอยู่แล้วว่านะคะ เราจะพาคุณเล่นเกม เพราะฉะนั้นการเล่นเกมเกมนี้ให้ได้ผลดีที่สุดก็คือคุณจะต้องผ่อนคลาย ไม่เครียด เล่นสนุกสนุกค่ะ แต่ถ้าเล่นครั้งละครั้งสองครั้งไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรนี่คะ ยังมีครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า และไม่ได้หมายความว่าครั้งต่อต่อไปมันจะไม่ได้ผล บางทีมันอาจจะต้องฝึกฝนกันหน่อย แต่รับรองได้เลยว่าถ้าหากคุณเล่นคุณจะสนุก เพียงแค่ไม่กี่ครั้ง คุณจะได้เห็นอานุภาพของจิตแห่งจักรวาลแล้ว เผลอๆอาจจะสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกด้วยซ้ำไป ในเกมนี้นะคะ เราจะมาดึงดูดรถสีม่วงกันนะคะ หรือรถสีแดง หากคุณสามารถดึงดูดรถสีแดง ให้เห็นในให้เห็นกับตาในภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันก็จะเป็นที่แน่นอนว่าคุณมีศักยภาพมาก พอที่จะดึงดูดเงินทองและความปรารถนา ทั้งหลายให้ไปจากอยู่เบื้องหน้าของคุณได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้ไปดูกันดีกว่า เกมนี้จะต้องเล่นอย่างไร มีเพียงสามขั้นตอนเท่านั้นนะคะ ขั้นตอนแรก พอเริ่มต้นวันใหม่ปุ๊บ ให้คุณตั้งความปรารถนาไว้เลย ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อจากนี้ คุณจะต้องเห็นรถสีแดง หากไม่ชอบ ไม่อยากได้รถสีแดง ก็เอาสีอื่นก็ได้นะคะ คุณอยากเห็น แทนแนะนำให้เอาเป็นสีที่ค่อนข้างจะพบเห็นได้ยากในชีวิตประจำวัน เพราะถ้าหากเป็นสีที่พบเห็นได้บ่อยๆ คุณก็จะมานั่งตั้งคำถามกับ ผลลัพธ์ที่จักรวาลส่งมาให้อีกว่ามันเป็นความบังเอิญหรือเปล่า ขั้นตอนที่สอง ตั้งเจตนาที่จะต้องการเห็นรถสีแดงเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาทำให้ตนเอง ทำให้ตัวของคุณเองเห็นรถสีแดง ในห้วงมโนสำนึกของคุณ สีรถ สีแดงที่คุณเห็นในหัวจะต้องชัดเจนแจ่มแจ้ง พอคุณ จินตนาการถึงรถสีม่วงในหัวคุณได้อย่างชัดเจนแล้ว ให้ภาพมันอยู่ในหัวของคุณไปสักพัก แล้วส่งคำวิงวอนไปหาจักรวาล อาจจะประมาณว่าประจงประจักษ์แจ้งรถสีแดงให้ฉันเห็นภายในวันนี้ หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ ฉันจะต้องได้เห็นรถสีแดงภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ หรืออาจจะพูดวิงวอนแบบไหนก็ตามใจคุณ เพราะ จะเปลี่ยนแปลงคำให้เป็นแนวแบบบทสวดมนต์เพื่อความขลังและความปังก็ได้ หากคุณชอบแนวแนวนี้ ตัวอย่างเช่น ด้วยพระนามของพระเทวีจักรวาลผู้ทรงสรรพนุ สรรพนุภาพนิรันดร์ ลูกรักจักรวาลคนนี้อ้อนวอนต่อท่านมารดาจักรวาลผู้ทรงฤทธิ์ โปรดจงสำแดง รถคันสีแดงนี้ให้ลูกรักจักรวาลคนนี้ได้เห็นภายในยี่ ได้เห็นภายในวันนี้ด้วยเถิด จะเป็นคำพูดแบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความพอใจ ความชอบ ความถนัดของคุณเลย พูดแบบไหนก็แล้ว แต่ รู้สึกเชื่อมั่นมีพลัง รู้สึกได้ถึงจิตแห่งจักรวาล ก็ให้เลือกใช้ประโยคคำพูดแบบนั้นเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายไม่มีอะไรมากค่ะ ทำใจให้สบาย ผ่อนคลาย และออกไปใช้ชีวิตตามปกติ จักรวาลกำลังทำงานให้คุณ ไม่ต้องสงสัยที่จะเห็นรถสีแดงจนเกินเหตุใจเย็นๆ และใช้ชีวิตตามปกติเลย หากผลลัพธ์มันจะปรากฏสุดท้ายมันก็จะปรากฏขึ้นมาให้คุณได้เห็นอยู่ดี ด้วยวิถีทางของมันไม่ต้องไปยึดติดกับผลลัพธ์ จนอันเป็นไม่มีสมาธิทำในสิ่งที่คุณควรทำ คือการใช้ชีวิตประจำวันก็ตามปกติ อย่าลืมนะคะว่าคุณต้องเล่นเกมนี้ด้วยใจที่ผ่อนคลาย ไม่ใช่ใจที่ยึดติด หัวใจของการเล่นเกมกฎแรงดึงดูด ให้ได้ผลคือจงใจเล่นด้วยความสนุก และความสุข และผลลัพธ์จะประจักษ์แจ้งให้คุณได้เห็น เอง เมื่อผลลัพธ์แสดงผ่านสายตาของคุณแล้ว คุณดึงดูดรถสีแดงให้คุณเรียบร้อยแล้ว จงใช้หลักการวิธีเดียวกันนี้ในการเนรมิตเงินตราและความปรารถนาของคุณ หากคุณสามารถดึงดูดรถสีแดงมาให้เห็นได้ เนรมิตเงินตราและความปรารถนา ขึ้นมาให้ได้ เห็นนั่นก็จะไม่ใช่เรื่องยากค่ะ คุณสามารถดึงดูดสิ่งต่างๆเหล่านี้มาให้เห็นได้เฉกเช่นเดียวกัน หากดึงดูดสิ่งนี้ให้เห็นกับตาได้ ก็จะเนรมิตเงินตาและความปรารถนาให้เห็นกับตาได้เช่นกัน ขอบคุณนะคะ